ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นรังดุมนะคะ รังดุมทองนั่นเองนะคะ ซึ่งรังดุมอันนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แล้วก็น้ำหนักของเขาไม่หนักมากด้วยนะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยเอารังดุมใช้ยังไงนะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ยบางท่านอาจจะคุ้นเคยกับการใช้ก้ามปูต่างๆ เวลาห้อยกับสร้อยใช่ไหมคะ แต่ว่ารังดุมเนี่ยสมมุติว่าเวลาเราอยากห้อยกับปก กับเสื้อนะคะ ตรงที่ใส่กระดุมอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ ก็แขวนกับเสื้อต่างๆนะคะ ก็สามารถเอาอันรังดุมนะคะ ก็นี่นะคะ สามารถมีสปริงตรงนี้แล้วก็แขวนกับเสื้อได้นะคะ หรือว่า บางทีเราก็ห้อยพระตรงนี้ได้เลย หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะห้อยเป็นเหมือนกับว่าก้ามปูก่อนนะคะแล้วก็ค่อยห้อยพระกับก้ามปูอีกทีนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีหลาย option ให้เลือกเลยนะคะสำหรับรังดุมนะคะ วิธีการใช้รังดุมนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ ก็รังดุมนะคะ ก็จะเป็นรูปร่าง ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวกันนะคะ น้องไม่ยอมโฟกัสความสวย นี่นะคะ ก็อาจจะโฟกัสยากหน่อยนะคะ เพราะขนาดเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะ ก็ ชึบนี่ค่ะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าใช้ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ รีวิว ไปแบบเร็วๆ เพราะ detail อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนตลับทองนะคะ นี่เลยค่ะ รังดุมนะคะ ก็เวลาเปิดเวลาที่เราจะแขวนกับเสื้อนะคะ เราก็แค่ สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ feel คล้ายๆเหมือนสปริงของก้ามปู ก็ใบนี้ก็สปริงนะคะ แล้วสปริงของเขาก็ยังเด้งดึงอยู่ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ฝืดด้วยนะคะ ชึบ แล้วก็ทีเด็ดทีใจนะคะของรังดุมตัวนี้นะคะ ก็จะมี เหมือนเขาจะมีตอกอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคินพยายาม โฟกัสแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเล็กมากนะคะ เขามีตอก 75% ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้อาจจะเป็นตาร้านหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็ตรงนี้เป็น 75% นะคะ ก็ นี่ครบเลยนะคะ ก็เวลาแขวนเสื้อต่างๆนะคะ ห้อยกับก้ามปูอีกทีนึงก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็รังดุมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของน้องเขา นะคะชึบชึบชึบ เส้นผ่าศูนย์กลางของน้องเขาอยู่ที่ 1.6 เซนนะคะ ก็เป็นขนาดที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็น้ำหนักนะคะ น้ำหนักของรังดุมตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 3.63 กรัมนะคะ ก็ไม่หนักมากนะคะ ขนาดกำลังดีเลยนะคะ ก็ท่านไหนตามหาอยู่นะคะ ซื้อเป็นแบบมือสองก็ประหยัดค่าแรงไปได้เยอะเลยนะคะ ถูกกว่า อันใหม่นะคะ ก็ ประหยัดทั้งค่าแรงค่าซีต่างๆนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ ก็ร้านเรานะคะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะเผื่อท่านไหนอยากมาลองตลับมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ก็ยินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ